มาดูกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะกับทางกัลฟ์ค่ะ ที่ร่วมมือกับทางศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ
ค่ะ
ร่วมส่งความสุขค่ะ ส่งมอบให้กับเยาวชนนะคะ ที่เป็นผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะ จัดณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ โดยทางบริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า กัลฟ์ นะคะ ร่วมกับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จัดกิจกรรม สนุกสุขสันต์วันพบปะครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า Happy Family Day สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จัดให้กับเยาวชนผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะค่ะ ซึ่งอยู่ในความดูแลของทางศูนย์นะคะ พร้อมกับครอบครัว ได้ใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันค่ะ และในปีนี้นะคะ พนักงานจากกัลฟ์กว่า สามสิบ คน ได้ร่วมเป็นอาสาสมัคร พาเด็กๆนะคะ ได้เปิดโลกการเรียนรู้ สร้างสรรค์จินตนาการ และสัมผัสกับสัตว์ต่างๆ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยทางศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นศูนย์กลางการรักษาความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และดำเนินการโดยไม่แสวงหาผลกำไร มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศค่ะ และที่ผ่านมาเองทางกัลฟ์นะคะ ได้สนับสนุนการดำเนินการของศูนย์มาอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเช่น สนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานของศูนย์ มอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้ป่วยภายใต้โครงการ หนึ่งทุน หนึ่งฝัน ปั้นอนาคต แล้วก็ร่วมเป็นอาสาสมัครนะคะ ในโครงการต่างๆของศูนย์ เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้พิการ ลดความไม่เสมอภาค และสร้างความเท่าเทียม สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ หรือว่า เอส ดี จี เอส หรือว่า Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางกัลฟ์มีมาให้อย่างต่อเนื่องละค่ะ ทั้งช่วยในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการนะคะ แล้วก็สร้างความอบอุ่นในครอบครัวด้วย